อ้าวช่างพลอันนี้อะไรถอดล้อออกมาแล้วเกิดจากอะไร
นี่พอมาแล้วนะจะเจอเห็นแหลกกันรั่วข้อไปรั่วไหนล่ะ เห็นไหมข้างใน รั่วมาตรงนี้ดูตรงนี้ เห็นไหม
อ๋อแล้วตรงไหน จุดซึมอ่ะ
ลูกแกนนี้ลูกมาจากแกนนี้ ไหลมาแกนนี้หยดมันเนี่ยแกนนี้
อันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่แหลกอะไรเนี่ยแกนนี้
แร็คพวงมาลัยแล้วที่มันเสียมีปัญหาตรงไหน
สีก็ไม่สีคือรั่วตรงนี้ไง
แค่เนี้ยนะ
ใช่ไม่เป็นน้ำมันออกมาจากเนี่ยไหลมันหยดตรงไหนนะ เห็นไหมมือชี้มาเห็นข้ามมันเอาไฟส่องให้รอเดี๋ยว
สวัสดีจ้า สาวกออฟต้ามาดูนะพี่เอ็กต้ารถ14 ปีเจอเหตุการณ์ที่ทันทีทันใดก็คือแร็คพวงมาลัยก็คืออุปกรณ์เรา จะต้องสังเกตในการขับขี่ของพี่เอ็กต้าก็คือแร็คพวงมาลัยรั่วน้ำมันจากตัวน้ำมัน power ที่อยู่ที่กล่องถ้าเราเปิดฝากระโปรงมาเราจะเห็นอยู่กล่องน้ำมัน power สำหรับเติม ให้กับ การใช้งานเนี่ย โห กลิ่นฉุนเลยแต่เรา ประมาทแล้ววันที่อาการ รถเพกต้า เลี้ยวแล้ว ได้ยินเสียงด้วยแล้วก็มีความรู้สึกรถมันไม่เกาะถนนเท่าไหร่แล้วก็มีเสียงกึกกึกกักกักอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งโอ้โหวันรุ่งขึ้นเอาอีกคันหนึ่งไปใช้แทนโอ้แม่เจ้ารั่วจริงจังแต่ข้อดีก็คือแร็คพวงมาลัยเพิ่งจะเปลี่ยนในรอบ 14 ปีโอ้โหทนสุดๆขนาดใช้งานทุกวันนะรถคันนี้เราใช้สมบุกสมบันมากแสดงว่า อึดจริงที่มันรั่วมันทำให้น้ำมันเยิ้มย้อยขนาดไหน
แล้วช่างพลจะซ่อมยังไงอ่ะ
เปลี่ยนถอดนี่ถอดให้ดูจุดรั่วก่อน อันนี้จะเอาแหลกเปลี่ยนแหลกพวงมาลัย
หลังจากเราลื้อออกมาแล้วจากช่างกำพลไปเจอกันโคลงก็ สภาพ ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนกันโคลงด้วยคู่หนึ่งของออปต้าเหมือนกัน ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะ อย่างพี่ต้าผู้หญิงนี่คือ ขับรถ ทุกวันนี่สังเกตสุดๆนี่ขนาดสังเกตสุดๆนะกลิ่นน้ำมันนะได้กลิ่นมานานแล้วนะยังรู้ยังไม่จับไม่ออกอ่ะโอ้กลิ่นน้ำมันนี่ก่อนที่จะเปลี่ยนแหลกนี่ได้กลิ่นเป็นอาทิตย์นะประมาณ2 อาทิตย์ได้อ่ะแต่สุดท้ายอ่ะ สังเกตที่ตอนเราขับแล้วเราถือพวงมาลัยแล้วมีเสียงแล้วก็มันไม่ smooth มันไม่ลื่นมันไม่เกาะถนนมีหลายๆอย่างที่ทำให้ เรารู้เลยว่าผิดปกติอย่างแรง
หลังจากสภาพเราแกะช่างพลแกะออกมาแล้ว
ลงมาแล้วนะลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยแหลกพวงมาลัยที่รั่วตัวแกนนี้ ทั้งชุด นี่ทั้งชุดเลย ต้องเปลี่ยนกันโคลงหน้าด้วยนะแรกกันโคลงหน้าขาดแล้วนะนี่กันโคลงหน้าขาดแล้วด้วย
โอ้ย นี่สภาพน้ำมันเพราะว่าท่านพลเติมหมดหรือว่ายังไง
ที่เติมไหลลงมาไหลมานี่ลงมาที่ปีกนกนี่เดี๋ยวลงพื้น
อ๋อเนี่ยนะ
ไหลมาปอกยางกันฝุ่นนี่เห็นไหลไหมเห็นรอยไหลไหมปอกยางกันฝุ่นนี่ไง ปอกยางกันฝุ่นไหลมาปั๊บก็ลงที่ปีกนกลงที่พื้นนี่มาตามสภาพนี้ ที่ไหลเปิดล้อที่บ้าน สองกันโคลงหน้าขาดแล้วด้วยเปลี่ยนกันโคลงหน้าคู่หนึ่งเหมือนกันเหมือนกันนี่ไม่เมียไม่รั่ว
อันนี้ไม่รั่วใช่ไหม
รั่วฝั่งขวา
อันนี้อะไรยางหุ้มเผา
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนยางกันนี่เหมือนกันท่านี้ไม่รั่วรั่วข้างเดียว
แต่ต้องเปลี่ยนคู่นะ
เป็นมันมาเป็นชุดเป็นเซตอยู่แล้วผมจะลื้อแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวจะไปเป็นหน้าที่ช่างกำพลเลอะ
ผมจะล้างแล้ว
โอเค คือ
กันโคลงหน้าซ้ายขวาที่เสียยางขาดเปลี่ยนของใหม่ของแท้
ไม่ดู อ๋ออันนี้ของแท้
ของแท้กันโคลงหน้านะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะยี่ห้อ
ของมันเลยจีมไง นี่ไง
ของ GM ของแท้
ใช่
หลังจากช่างกำพลทำอะไรบ้างอ่ะทำความสะอาด
ทำความสะอาดแล้วเอาแหลกใหม่ใส่ไปแล้ว
ขัดเนี่ยของใหม่
นะกำลังเอาขึ้นแล้วนะ
น้ำมันคราบน้ำมันทำไงหมด
ล้างหมดแล้วเลนเบนซินดิ
โอ้โหอย่างเกี่ยมพึกอย่างเอี่ยมเลยเห็นไหม
ล้างหมดแล้ว ล้างให้แล้ว
แต่ว่านะถึงว่าได้กลิ่นน้ำมันเบนซินอะเต็มบ้านเลย
รอมาร้อยก็หมด
เต็มร้านละโอเคเดี๋ยวจะต่อไปเดี๋ยวไปให้ช่างพลประกอบแล้วครับ
เข้า นี่ประกอบให้แล้วนะ ใส่ให้เสร็จแล้ว คาล้างให้แล้ว นี่ เดี๋ยวรอไปตั้งศูนย์อีกทีหนึ่ง
ขับขี่รถก็ต้องปลอดภัยสังเกตอาการเราจะได้เปลี่ยน แล้วจะบอกว่าแหลกที่เปลี่ยนเนี่ยนะใช้ของเทียมจากไต้หวันขนาดของเทียมนะทุกคนราคาก็ 9,000 เลยนะแต่ดีอย่างหนึ่งประหยัดไปครึ่งหนึ่งอะถ้าใช้ของแท้นี่ก็คือ 20,000 เลยนะโหเบิกศูนย์ไม่ไหวแต่ช่างกำพลบอกว่าของเทียมมาเปลี่ยนกันมาเยอะแล้วเปลี่ยนแล้วก็ใช้ได้เป็นปีหลายปีเลยสเปคใช้ได้มาตรฐานเหมือนกันแต่กันโคลงนี่เพียกต้าเปลี่ยนของแท้เด้อกันโคลงก็ไม่กี่บาท เบ็ดเสร็จวันนั้นก็ จ่ายไป หมื่นต้นๆ แต่เราได้ของที่มีคุณภาพนะอุ้ยแหลกพวงมาลัย14 ปีเพิ่งจะเปลี่ยน คุ้มคุ้มคุ้มมากไปละบ๊ายบาย